มีพันธุ์อะไรบ้างคะพี่นัท
มีแต่หมอนทองอย่างเดียวนะครับ ราคานี้ไซส์นี้ครับผม
ส่งแบบไหนบ้างนะคะ
ส่งก็รถเหมารถขนส่งเลยครับ อย่างเดียว การแนะนำเราก็แนะนำให้นะครับ ว่าปลูกอย่างไรนะครับรดน้ำยังไงใส่ปุ๋ยยังไงยาอะไรนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็เอาทุเรียนมาแบ่งปันนะครับ มีทั้งต้นเสริมรากแล้วก็ไม่เสริมรากนะครับ อันนี้ก็ขายรวมกันนะครับ ใครมาก่อนก็เลือกก่อนเลยนะครับ ต้นแบบนี้เลยนะครับ สูงๆเนี่ยครับ ต้นละพันสองครับ ถ้าใครซื้อเยอะตรงนี้ก็คิดแค่พันเดียวครับผมห้าสิบต้นขึ้นไปหรือว่าสามสิบต้นอะไรก็ลองมาเลือกเอาครับ ผมมาดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอายุปีแปดเดือน ปีสิบเดือนนะครับ เป็นเข่งเบอร์ห้านะครับ ไม้แน่น ๆ นะครับ ต้นก็ลำต้นก็ใหญ่แล้วนะครับ ประมาณแป๊บหกหุ่นแป๊บนิ้วนะครับโคนต้นแล้วแต่ต้นนะครับ ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ บางต้นก็มีเสริมรากที่ทำรุ่นหลังนะครับ ก็แตกยอดดีนะครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นกิ่งกระโดงทุกต้นนะครับ สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเลี้ยงอะไรแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวหมดลมหนาวนี่ท่านสามารถไปปลูกได้ทำทะเลนก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับ การแนะนำเราก็แนะนำให้นะครับ ว่าปลูกอย่างไรนะครับรดน้ำยังไงใส่ปุ๋ยยังไงยาอะไรนะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ ดูนะครับสองเมตรห้าสิบ สองเมตรยี่สิบนะครับ ขายราคาเดียวกันครับ หนึ่งพัน พันสอง ครับ ซื้อมากซื้อน้อย โทรมาได้นะครับผม
มีพันธุ์อะไรบ้างคะพี่นัท
มีแต่หมอนทองอย่างเดียวนะครับ ราคานี้ไซส์นี้ครับผม
ส่งแบบไหนบ้างนะคะ
ส่งก็รถเหมารถขนส่งเลยครับ อย่างเดียว เพราะว่าถ้าใส่กรงเนี่ยคือค่าขนส่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รับของที่ไปรษณีย์ใส่ได้แค่ห้าต้นครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เราไม่ส่งเพราะอะไร เพราะว่ากรงไปรษณีย์สูงเมตรสี่สิบห้าแต่ต้นไม้เราสูงสองเมตรกว่ามันจะหักครับผม ครับ ส่วนของเราก็ตั้งอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ